สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยวันนี้มาพบกับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับช่องวิเคราะห์วิจารณ์สืบลึกสืบจริงทุกมุมมวยทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีนะครับไม่มีกักนะครับ มีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลองมาให้ทัศนวิจารณ์ครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปฟังวิจารณ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยไทยเพชรยินดีนะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งหมด ห้า คู่เอกนะครับเราจะวิจารณ์ห้าคู่นะครับ เริ่มจากคู่เอกรอบที่หนึ่งครับ พรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ขาดจุดห้านะครับ พบกับ มูฮัมหมัดไทเกอร์มวยไทยนะครับพิกัด หนึ่งร้อย สี่สิบห้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ศูนย์จุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า ครับ คู่นี้ผมชอบพรพิทักษ์นะครับชอบกระดูกการผ่านมวยครับ เจอเบอร์ดีๆมากว่า ชนะระดับพวกเพชรมรกตยังไงก็ต้องดูดีกว่าครับชอบไปที่ พรพิทักษ์ครับ จะเอาชนะมูฮัมหมัดไทเกอร์มวยไทยไปได้ครับ คู่ที่เจ็ดครับเสือบูมตีน้อยกระชินพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า ลด หนึ่งจุดเก้า นะครับพบกับ เพชรอาเธอร์บางมัดคลองตันนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่นี้น่าเสือตัวเงิน ได้เสียนะครับแต่ผมยังชอบไปที่อาเธอร์บางมัดคลองตันครับ มวยของเสียหนึ่งไซวัดดูว่าทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งครับกระแสการเล่นดีกว่าครับ จะเอาชนะเสือภูมิตีน้อยกาซินไปได้ครับ คู่ที่แปดครับ แวววาวบอลมหาไซพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พบกับกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ ครับ คู่นี้ผมชอบไปที่แวววาวพอวังพรมนะครับ ฝีมือเหนือกว่านะครับเก๋าเกมกว่า มวยเก่งยกสี่ครับดูว่าเบียดเอาชนะได้ครับวันนี้ จะเบียดท้ายๆชนะกำปั้นทองไปได้ครับ คู่ที่เก้าครับ จิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับ พบเหนือมณีจิตเมืองนนท์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะครับ คู่นี้เหนือมณีมีทุกอย่างเหนือกว่านะครับ ทั้งฝีมือ เข่าอาวุธอันตราย วงในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า วันนี้ชอบไปที่เหนือมณีครับ จะเบียดเอาชนะจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์ไปได้ครับ แล้วอีกคู่ครับคู่ที่หกนะครับผมข้ามไปเดี๋ยวมาวิจารณ์คู่หกต่อ คู่ที่หกครับสลามชน เด็ก เด็กมาเก็ตนะครับพิกัดร้อยสี่ปอนด์ชั่งได้ร้อย ร้อยห้าจุดหนึ่งพบกับลักบัวหลวง เดชเพชรสีทองนะครับ พิกัดร้อยสี่ปอนด์สร้างได้ร้อยห้าจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ลักบัวหลวงนะครับ จังหวะฝีมืออาวุธเยอะกว่านะครับ แล้วต่อยเคลื่อนไหวสม่ำเสมอกว่านะครับ ออกไปที่ลักบัวหลวงครับ จะเอาชนะฉลามชนไปได้ครับ มวยชอบเน้นๆสามตัววันนี้ ตัวที่หนึ่งครับเพชรอาเธอร์ ตัวที่สองแวววาวบอลมหาไซครับ ตัวที่สามชอบไปที่เหนือเหนือมณีจิตเมืองนนท์ครับ เอาไปกดเด็ดกดพักยกกันได้นะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับมุมมองทัศนวิจารณ์ของผม ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษถ้าท่านอยากได้ทีเด็ดเน้นๆก่อนใครทุกวันนะครับ กดเข้าร่วมที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ หรือแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับทีมงานเราส่งตรงให้ทุกวันนะครับ วิเคราะห์ก่อนใครแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้ากับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์วิจารณ์สืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ